กลายเป็นประเด็นร้อนระอุฟาดกันไปมาค่ะ ระหว่างนักแสดงหนุ่มแม็กจิรายุทธคันธยศหรือแม็กเดอะสตาร์ค่ะ กับพิธีกรรายการบันเทิงชื่อดังค่ะ จนเกิดกระแสแบนเต๋าทีวีพูลหลังจากพิธีกรคนดังกล่าวค่ะ ได้เปิดประเด็นว่าพระเอกซีรีส์วายสารภาพรักกับคู่จิ้น แต่กลับโดนปฏิเสธเพราะอีกฝ่ายชอบผู้หญิง แม้จะไม่มีการเอ่ยชื่อว่าเป็นใครค่ะ แต่หนุ่มแม็กบอกว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบในเรื่องการทำงานและสภาพจิตใจของตนเองเป็นอย่างมาก เจ้าตัวเลยขอโพสต์กลับแบบแฝงคติธรรมไปว่า ในเมื่อเราหยุดพฤติกรรมของคนที่มันเกินจะเยียวยาไม่ได้แล้ว ก็ปล่อยให้เขาไปสู่นรกภูมิ คือจิตใจที่ก่อแต่กรรมเลว แล้วหลงผิดคิดว่าดีเพราะเชื่อในความเลว ระดับจิตเมื่อสัตว์ตายลงไปแล้วจะไปเกิดยังนรก จะมีลักษณะทำความชั่วมากกว่าความดี ไม่เชื่อเรื่องกรรมศีลบกพร่องถึงขั้นไม่มีเลย มีความเชื่อเดียวกันในกลุ่มย่อยที่ไม่สอดคล้องกับธรรมะสากล คนที่ต้องตกนรกแน่นอน เช่น คนที่ติดสุราต้องกินทุกวัน แม้มีคนทักท้วงห้ามก็จะโมโหใส่ คนที่มีมิจฉาอาชีวะ ต้องโกงกินเบียดเบียนผู้อื่นเป็นอาชีพ ทำร้ายจิตใจผู้อื่น คนที่ไม่สนใจทำบุญทำทาน รังแต่จะจับผิดคนที่นินทาตั้งใจทำความดีเป็นต้น คนเหล่านี้ไม่อาจหลุดพ้นนรกไปได้เลย หลังจากโพสต์นี้ค่ะ ก็มีเหล่าคนบันเทิงชาวเน็ตมาคอมเมนต์และให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ